สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ครับผมจะมาพูดเรื่องโดรนครับ และหลายคนเนี่ยถามเข้ามามากกันจริงๆครับว่าโดรนนั้นปรับเปลี่ยนใหม่แล้วจะใช้ตัวไหนดี และตัวไหนที่น่าอัปเกรดนะครับ วันนี้เราจะพูดกันประมาณสองประเด็นครับผมก็คือ โดรนที่ น่าอัปเกรดและคุ้มนะครับ คุ้มต่อการอัปเกรดแล้วมาใช้ในช่วงนี้ครับผมนะนี่คือประเด็นแรกนะครับผมประเด็นที่สองครับ เราจะพูดถึงโดรนนะครับ ที่ นะครับ อย่าเพิ่งอัปเกรดนะครับ คือ คือไม่อยากให้อัปเกรดในช่วงนี้ครับ เพราะว่าเหรียญนะมันหายากใช่ไหมนะครับ แล้วก็ พออัปเกรดมาแล้วเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นผลไม่เห็นภาพนะครับผมก็จะแยกเป็นสอง สองประเด็นนะครับสำหรับคลิปนี้ เราไปดูประเด็นแรกกันก่อนเลยครับผมนะ ประเด็นแรกเลยก็คือโดรนครับผมที่น่าใช้นะครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลหรือส่วนตัวเลยนะครับผมเพื่อจะมาถ่ายทอดแล้วก็เพื่อเป็นการตัดสินใจครับนะโดรนตัวแรกเลยครับผมเราไปดูนะฮะที่น่าจะอัปเกรดก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ดูแล้วมีประโยชน์สุดครอบคลุมมากๆเลยนะครับผมนะก็คือเจ้าโดรนปรสิตครับตัวนี้เลยฮะเจ้าโดรนปรสิตนั้นนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นโดรนที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นโดรน tier สี่นะครับผมก็คือโดรนสีทองนั่นเองฮะ skill ติดตัวของมันนั้นเป็นที่ทราบดีอยู่ฮะก็คือว่าจะทำให้อาวุธของหุ่นยนต์นั้นนะครับผมติดยิงไปแล้วทำให้ติดสถานะล็อกดาวน์ครับซึ่งบอกได้เลยว่า หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าล็อกดาวน์ได้เร็วนะครับผม ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปืนที่ล็อกดาวน์อยู่แล้วมาใช้นะครับผม ก็เป็นปืนชนิดอื่นๆที่ยิงในเขาเรียกว่ายิงได้ยาวๆนิดนึงอ่ะนะครับผมโดยเฉพาะปืนเลเซอร์เนี่ยได้ผลดีมากๆนะครับ แล้วก็ skill ที่สองครับมันได้ damage ติดตัวมาเลยครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อคุณอัพ skill ถึงนะครับ ก็จะได้รับ damage เลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็เรียกได้ว่าเยอะนะครับ เยอะนะครับเยอะที่สุดของโดรนตอนนี้ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเพิ่ม damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนะที่แบบว่าติดตั้งแล้วตายตัวเลยนะครับคุณได้ damage แน่ๆเลย นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันที่สามครับนี่ฮะเมื่อคุณใช้ Repair Unit หรือการฮิวเลือดนะครับส่วนใหญ่ คนใช้อยู่แล้วครับการฮิวเลือดด้วยเซลล์พลังงานนะฮะ คุณก็จะได้ความเสียหายเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห นะครับ จากสิบนะครับจากเจ็ดเมื่อกี้ตายตัวครับพอใช้ฮิวเลือดปุ๊บเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเจ็ดวินาทีครับ และยังไม่พอแค่นี้ฮะ ในขณะที่คุณใช้แต่ใช้ Repair Unit คุณได้ damage มาแล้วนะครับณช่วงเวลานั้นนะครับผมคุณก็จะได้แต้มป้องกันอีกสี่สิบเปอร์เอ่อสี่สิบแต้มครับพูดจริงนะจะบอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละสี่สิบแต้มครับ ระยะเวลาเอฟเฟกต์เนี่ยสิบนาทีกันเลยนะครับ แต้มป้องกัน สี่สิบ แต้มนี่ทำให้คุณนี่แข็งแกร่งขึ้นแบบอย่างมากนะสำหรับหุ่นยนต์ตัวที่ใช้โดรนประเภทนี้ฮะ และบอกได้เลยว่าโดรนตัวนี้ครับ ใช้กับหุ่นทุกตัวครับ ที่ทำ damage ต่อเนื่องนะ ย้ำนะครับ ต้องทำ damage ต่อเนื่องนะ เพราะว่า skill มันจะได้ติดง่ายครับ ถ้าเป็นปืนที่ยิงเป็นจังหวะจังหวะเนี่ยอาจจะทำให้ติดช้าครับ ยิงโดนมั่งไม่โดนมั่งก็ติดช้านะ นะครับ แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าฮะ สายคิวสายเขาเรียกว่าอะไรสายคิวนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เลยฮะนะครับ สายคิวสายบูนะ โดนปรสิตครับตอบโจทย์นะครับผมอย่างดีที่สุดฮะ ต่อไปครับโดรนอีกตัวหนึ่งครับผมที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันมันอัพแล้วมันได้ผลดีเห็นเห็นครับ นะ ตัวนี้ครับ ปึ๊บ ขึ้นมาเลยครับ Reviver ครับผม Reviver ครับผม ตัวนี้ครับ ก็คือเป็นที่รู้จักกันดีว่ามันประเภทโดนตายเกิดอ่ะเออ เมื่อเราเลือดหมดนะครับผมมันก็จะทำให้เรา เด้งเลือดกลับมาได้นะครับ นะทำให้เราไม่ตายนั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าเป็นสีทองอีกหนึ่งตัวครับที่น่าสนใจครับ เล่นง่ายใช้ดีครับ นะเรียกได้ว่าตัวบางๆเนี่ยโดนยิงแล้วตายครับเกิดมาใหม่ครับ นะตอนนี้ผมอัปเกรดแล้วนะครับผมมาถึงเลเวลที่สิบนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่า มันพอได้แล้วนะสำหรับผมผมคิดว่าพอได้แล้วครับ แค่สิบก็พอนะแค่สิบหรือเก้าก็พอให้ให้ skill มันเปิดสาม skill ครับ skill ที่สี่เนี่ยก็คือหุ่นจะได้รับโล่ Aegis ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน โล่ Aegis นั่นก็คือโล่เหลืองนะครับโล่เหลือง เจ็ดหมื่นห้าพัน สำหรับผมมองดูแล้วว่ามันน้อยครับนะแล้วก็ ถึงมีน้อยยังไม่พอนะครับการอัปเกรดมันแพงไงทุกคน เอออีกสอง skill เนี่ยน่าจะอีกร้อยกว่าเลยนะรวมแล้วก็เกือบสามร้อยอ่ะนะเนี่ยสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเอ้ยเออรวมแล้วก็ประมาณร้อยกว่านะครับประมาณร้อยสี่สิบแล้วก็ต้องเปลืองลูกเหลืองด้วยนะครับสำหรับสีทองไอ้ลูกเหลืองตัวเนี้ยสามเหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยเพราะฉะนั้นโดรนตัวนี้ครับผมจะเบรกไว้ที่เลเวลสิบครับ ก็เวลาเราตายปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น damage ให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทันทีเลยนะครับผมแต่ไม่รวมกับแถบสีเทานะเออเราต้องดูด้วยเวลาใช้ต้องดูด้วยว่าหุ่นตัวไหนแถบสีเทามันขึ้นเยอะขึ้นน้อยนะครับเออหุ่นบางตัวโดนยิงแล้วแถบสีเทาขึ้นโคตรเยอะทำให้ เด้งเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันนิดเดียวนะ แล้วก็อันที่สองครับ skill ที่สองเลยครับมันเพิ่มเลือดให้เราครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะฮะนะครับนี่ฮะใช้ได้หมดเลยนะตัวนี้ครับทุกสายฮะจะเป็นแท้งเป็นอะไรได้หมดครับและในขณะที่เรากำลังเด้งเลือดตอนที่เราตายไปแล้วนะเลือดหมดนะครับ ได้แต้มป้องกันถึง แปดสิบห้า แต้มนะครับ สิบ วิกันเลยทีเดียวนะฮะ จังหวะนั้นเนี่ยคุณจะวิ่งหนีหรือคุณจะลุยต่ออะไรคุณแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากครับ แปดสิบห้า แต้มป้องกันนี่เยอะนะครับผม เยอะมากๆเลยนะ นะครับ จึงเป็นโดรนที่ดีหนึ่งตัวครับ ใช้ได้ทุกสายครับ สาย support นะครับ สายไหนก็แล้วแต่นะครับ สายบู๊อยากลุยต่อเนื่องอยากโหดแบบยิงแล้วไม่อยากจะตายก็เอาตัวนี้ครับ คือตายแล้วเกิดใหม่นะครับผม เฮ้ย อะไรประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับโดรนตัวนี้ครับ อัพแล้วได้ผลทันทีฮะ ไม่ต้องรอ cooldown ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะทุกคนนะครับ นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ผมจะพูดต่อไปนะครับ โดรนตัวต่อไปครับนะ ที่ผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ เป็นโดรนสีม่วงกันบ้างครับผม tier สามครับ โดรนตัวนี้ฮะ โดรนที่ทุกคนหลายคนเนี่ยมองข้ามกันเลยนะครับ อาจจะมองว่ามันไม่ดีนะครับผมดูแล้วไม่มีประโยชน์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนมันเป็นโดรนสีทองครับ นะ โดนลดความสามารถลงไปเยอะฮะ ตอนนี้กลับมาเป็นโดรนสีม่วงครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ครับผมมันดีจริงๆฮะสำหรับสายเอ่อยึดจุดนะครับ แล้วก็พวกสกายลอสพวก เอ่อสกายลอสแล้วก็อะไรนะอีกตัวนึงอะ แองเกิลครับผม เพราะโดรนตัวนี้มันคือโดรนเอ่ออะไรวะเนี่ยลืมชื่อเลย อะไรเนี่ยลืมชื่อวิทลอด อะไรอ่านยากนะภาษาอังกฤษไม่ต้องสนใจแล้วโดรน burn นั่นเองฮะผมเรียกมันว่าเป็นโดรน burn ครับเพราะว่า skill ของมันนั่นคือนี่ฮะ skill นี้เลยนะ มันจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นโดน damage ครับในระยะหนึ่งร้อยเมตรนะรัศมีรัศมีหนึ่งร้อยเมตรครับ โดน damage ต่อเนื่องครับ หกพันห้าร้อย ครับเป็นระยะเวลาสามวินาทีและ reload เพียงแค่สี่วินาทีเท่านั้นคือ ทุกสี่วินาทีเนี่ยเอาอธิบายง่ายๆเลยนะครับโดรนตัวนี้ครับนะเปิด skill ใช้งานปั๊บเนี่ยสามวินาทีครับคุณเอา หกพันห้าร้อย คูณสามเลยครับ มันก็จะได้ประมาณ สองหมื่น นะครับ หก สามสิบแปด หก หก ห้า สาม ห้า สิบห้า ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หน่อยๆนะครับสาม สามวินาทีนะครับคู่ต่อสู้จะโดน damage หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับและอีกสี่วินาทีต่อมาเขาก็จะโดน damage อีกทีละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ นะถ้าเกิดเขาอยู่ในรัศมีครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆครับเมื่อใช้กับเจ้าสกายลอสหรือ คือกลิ้งไปเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยโดนก็ทำ damage ให้เราแล้วครับนะ เฮ้ยมาพร้อมกับความเร็วครับ skill ที่สองครับเพิ่มความเร็วครับนี่ เป็นไงเพิ่มความเร็วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับฮี นะครับ skill ที่สามนี่ผมยังไม่ได้เปิดนะทุกคนเพราะว่าเหรียญหมด นะครับโดรนสีม่วงนี่ไม่ต้องใช้ลูกสีทองนะทุกคนก็เรียกได้ว่าใช้ ใช้เหรียญอัพเลยนะไม่ต้องใช้ลูกสีทองในการเปิด skill สุดท้ายนะไม่ต้องครับ skill สุดท้ายเนี่ยดีมากๆเลยก็คือ เมื่อเราโดน damage ไปหนึ่งแสนนะครับภายในสามวินาทีมันเด้งเลือดคืนให้เราเนี่ยห้าหมื่นเลยนะ นะครับตามที่เราซ่อมแซมได้ไม่รวมแถบสีเทา นะครับ นะครับเนี่ยตัวเนี้ย จึงทำให้โดรนตัวนี้ครับนะเป็นโดรนที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามครับเรียกได้ว่าทำ damage ต่อเนื่องได้ความเร็วเพิ่มเติมแถมฮิวเลือดให้เราด้วยครับดัดแปลงได้ใช้กับหุ่นสายแท้งได้นะสายแท้งที่มีเลือดเยอะๆครับโดนยิงแป๊บเดียวแสนแป๊บเดียวแสนเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งเลือดให้ครับเพราะ cooldown แค่ห้าวินาทีนะทุกคน นะครับถ้าไปใช้หุ่นกับหุ่นบางๆไม่ได้นะหุ่นบางๆในห้าวินาทีถึงตายครับเด้งเลือดไม่ทันนะเออ นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาให้ใกล้ชิดอยู่แล้วนะประมาณว่าหุ่นตัวนี้ต้องใช้กับไอ้โดรนตัวนี้ต้องใช้กับหุ่นที่ใกล้ชิดกับศัตรูครับนะ เอ้ยแน่นอนครับอัพถูกด้วย นะครับ คุณก็จะได้โดรนที่ดีมาใช้ครับ โดรนตัวต่อไปครับเอามาดูอีกสักตัวดีกว่านะเอ่อ ตัวนี้ฮะโอ้ตัวใหม่ครับตัวใหม่คงไม่ต้องอธิบายแล้วครับมันดีอยู่แล้วนะโดรนตัวใหม่นี่มันดีอยู่แล้วครับ โดรนโดรนตัวใหม่นี่มันดีอยู่แล้วนะ เอ่อมีโดรนตายเกิดแล้วนะครับ อ่าพูดไปแล้วนะครับโดนปรสิตแล้วโดนบรายแล้วนะครับผมอ่ะงั้นพักเอาไว้แค่ประมาณสักสามตัวก่อนดีกว่ามีตัวไหนนี้ไหมนะที่น่าใช้เดี๋ยวผมดูอีกทีครับ นะครับตัวนี้นะครับไม่ไม่ไม่พูดถึงนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงอีกอีกช่วงหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนก่อนครับ นี่ฮะโดรนที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ครับ โดรนตัวนี้ครับเหมาะสำหรับสายคิวสายบู๊ระห่ำนะครับผมเป็นอย่างมากฮะเพราะโดรนตัวนี้ครับยิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่งฮะนะครับก็คืออะไรอ่ะตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับไม่มีเหรียญนะครับเพราะว่า skill ของมันนั้นโคตรดีฮะมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งครับสายยึดจุดสัญญาณนะครับผมจะได้หนึ่งแต้มต่อการยึดจุดหนึ่งครั้งอันนี้ดูเหมือนน้อยครับจะได้ความเร็วขึ้นมาอีกสามไมล์นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีครับสามไมล์นี่เป็นชัดๆเลยนะครับ skill นี่ครับท้ายๆนี่โคตรดีเลยนะผม ถ้าเพื่อนๆ kill ศัตรูได้เนี่ยคุณจะได้แต้มป้องกันนะสิบห้าแต้มนะครับสิบห้าแต้มต่อหนึ่งครั้งนะครับต่อหนึ่งตัวนะครับผมถ้าคุณ kill เนี่ยไปมาห้าตัวเนี่ยสิบห้า สาม สี่ สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบแต้มนะ เฮ้ยสุดยอดนะครับผมตัวนี้ฮะยิ่ง kill ยิ่งแข็งแกร่งฮะแล้วก็ไม่ธรรมดาด้วยฮะพอ kill ศัตรูได้แต้มป้องกันไม่พอฮิวเลือดด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ ครับนะถ้าคุณมีตัวไหนแรงๆนะครับคุณติดโดนตัวนี้รับรองว่า อือหือ ตายยากครับอึดถึกตายยากฮะบอกได้เลยแต่คุณต้องฆ่าเขาได้นะถ้าคุณฆ่าเขาไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณก็ตายเช่นเดียวกันนะครับผมเฮ้ย ต้องแลกมาโดนตัวต่อไปครับบอกได้เลยว่าทุกวันนี้มันต้องมีฮะตัวนี้ครับ เลือกก็ได้เลยนะชอบตัวไหนตัวนี้ครับเกิดมาเพื่อต้านทานกับปืน เขาเรียกว่าอะไรปืนปิดตาโดยเฉพาะเลยครับผมมันจะช่วยให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากการโดนยิงปิดตาครับนะครับผมอย่างอย่างมากเลยนะถือว่าเป็นโดรนที่จำเป็นในช่วงนี้ฮะไม่ว่านอกจากปืนปิดตาแล้วยังไม่พอครับอาจจะทำให้รอดพ้นจาก skill ปิดตาของเจ้าแองเกิลด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะนี่ครับผม ลบนะครับ มอบเอฟเฟกต์ต้านทานนะครับ ให้กับผู้เล่นนะครับ มองไม่เห็นนะก็คือ เมื่อเราโดนเอฟเฟกต์เข้าไปเนี่ย มันจะทำการพรางตัวนะครับผมสามวินาที นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ cooldown เยอะมากๆครับ นะสิบวินาทีครับ มันถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับผม นะ นี่ครับผม พรางตัวชั่วคราวครับ เมื่อคุณติดสถานะครับ นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ได้ damage ด้วยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เออ นะครับ เพราะว่าเราพรางตัวแต่เรายิงคนอื่นได้ต่อนะครับ เขามองไม่เห็นเราแต่เรามองเห็นเขานะ แถมได้ damage มาครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไททันยิงเราปุ๊บนะครับ เขาก็มองไม่เห็นเราครับ นะ เราก็มองไม่เห็นเขาครับ นะ แต่เขายิงเราไม่ได้ครับ นี่ฮะ แต่ skill นี้ครับ skill ที่สามครับ จะมาช่วยเราครับผม โอ้โห เอฟเฟกต์มองไม่เห็นครับ จะถูกลบทันทีฮะ แล้วก็สามารถทนทานได้ต่ออีกห้าวินาที เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ถูกลบออกทันทีนั่นหมายความว่าเราจะไม่โดนปิดตาครับ อยู่ได้ห้าวินาทีครับ เออ เป็นไงเล่า นะครับ ได้ damage ด้วยนะครับ แถมลบล้างสถานะปิดตาด้วยนะครับ ตัวนี้จึงจำเป็นมากครับผม เอาไว้ต่อสู้กับไททันนะครับ ได้เป็นอย่างดี นะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายครับ ผมจะบอกเลยว่าโดรนที่ไม่ควรอัพเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราน่าผิดหวังมากนะครับ ในระยะแรกๆนี่อย่าอัพเลยครับผม นะครับ มีอยู่สองสามตัวครับ นะครับ เอ่อ เอาสักสองตัวก่อนเลยครับ ที่เพื่อนๆถามมามากนี่โดรนผึ้งก่อนเลยครับ น้องๆถามเข้ามาเลยนะครับ น้องผู้หญิงถามเข้ามาผมคนหนึ่งครับผมว่าโดรนผึ้งเป็นสมัยมองไม่ค่อยเห็น ประสิทธิภาพ นี่ครับ โดรนผึ้งนั้นมันโดนโจมตีครับ สายโจมตียังหนักนะครับผม สมัยก่อนโดรนผึ้งนั้นนะครับ สามารถใส่ชิปปืนที่ยิงรัวๆได้ครับ นะ เพราะว่า skill ติดตัวของโดรนผึ้งนั้นคือนี่ครับ skill สุดท้ายฮะ พอยิงไปแล้วมันจะเกิดเอฟเฟกต์ dodge ครับ ดูดเลือดนั่นเองครับ เมื่อเรายิง เมื่อเราใช้ปืนสมัยก่อนเราใช้ปืนนี้แบบยิงรัวๆใช่ไหม มันยิงออกมาหลายเม็ดครับ หลายลูก มันก็เลยทำให้ติดเอฟเฟกต์นี้ค่อนข้างรุนแรงครับ แต่ปัจจุบันโดรนผึ้งครับ มันทำให้ยิงได้แค่ลูกเดียวครับ หนึ่งนัดครับ ต่อสิบวินาทีฮะ ยิงได้นะครับ แล้ว damage มันแค่ สามพันไงนะครับ ยังไม่ได้อัพนะ ถ้าอัพแล้วมันจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูก่อน มันก็จะเพิ่มทีละสี่ร้อย สี่ร้อย ก็คือก็เยอะอยู่นะครับ damage ถือว่าเยอะอยู่ แต่สิ่งที่หายไปคือ เมื่อยิงนัดเดียวครับ เมื่อยิงนัดเดียวทำให้การดูดเลือดอ่ะ มันก็ดูดแค่ร้อยสี่สิบห้าครับ ห้าวินาทีมันไม่เท่าไหร่ไงทุกคน เออ ถ้ามันยิงแบบปืนกลเลยปัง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 มันหลายเม็ดไง มันหลายนัดไง นะครับ สิบนัดนั่นก็เป็นพันแล้วนะครับ ห้าวินาทีก็ตกไปห้าพันกว่านะครับผม โอ้ อะไรประมาณนี้ครับ นี่คือโดรนที่น่าเสียดายครับ นะครับ นี่คือเหตุผลที่โดรนผึ้งนะครับ ด้อยประสิทธิภาพลงอย่างมากนะครับผม นะครับ แต่สาย sniper พอใช้ได้ครับนะสาย sniper พอใช้ได้ครับ เพราะว่ามันยิงในระยะแปดร้อยครับ สาย sniper นะครับ พอใช้ได้ เพราะ sniper ส่วนมากมีปืนที่รุนแรงอยู่แล้วครับ โอเคฮะนะครับโดรนตัวต่อไปครับที่น่าผิดหวังครับ สำหรับผมเลยนะอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับผมแต่สำหรับผมนะครับ โดรนนี่เลยครับผม เนบิวล่าครับ ผมอัปเกรดเต็มแล้วครับผมเพื่อจะทดสอบนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะ ผลปรากฏว่านะครับเนบิวล่าเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังเลยนะครับผม นะครับ เพราะว่าอะไรครับเราไปดูฮะ skill ของมันครับ ต้องโดนยิงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ นะครับภายในสามวิถึงจะฮิวเลือดมาแค่ หกหมื่นสองพัน นะครับผมนะ หกหมื่นสองพัน นั้นคือบอกมันน้อยมากๆครับ นะ แล้วก็ต้องรอ cooldown ครับอีกห้าวินาทีฮะ ห้าวินาทีเนี่ยเราโดนยิงไปเนี่ยคือ หนักอะครับนะห้าวินาทีนะครับผมแล้วถ้าเกิดรอห้าวินาทีเราโดนยิงอีกแสนห้าเนี่ย บอกได้เลยว่าหุ่นบางตัวเนี่ยเลือดมันไม่ถึงสามแสนนะทุกคน เออเลือดมันมีอยู่แค่สองแสนกว่าครับเพราะฉะนั้นนะครับสายแท้งเต็มที่เลือดมีห้าแสนหกแสนนะครับ โดรนตัวนี้จึงทำให้เกิดประสิทธิภาพในการฮิวเลือดนะครับ เออ น้อยมากๆครับบอกได้เลยว่าน้อยมากๆฮะตายก่อนครับนะตายก่อนครับผม นี่ครับ skill ที่สองครับเพิ่มความทนทานพิเศษมาเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อื้อหือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ ฟังดูมันก็เหมือนเยอะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ นะแต่มันก็ไม่ได้เยอะฮะนะครับคือ skill ตัวนี้นะครับเพิ่มเลือดมาก็ แทบจะไม่ได้ช่วยนะครับสายแท้งนี่มันต้องโดนอย่างหนักอยู่แล้วนะครับผม skill ที่สามครับเป็นความหวังสุดท้ายฮะโอ้โห โล่ครับผม อบิสเตอร์หรือโล่ม่วงนั่นเองครับขอโทษครับต้องโดนยิงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ โล่ถึงจะเด้งหนึ่งทีฮะโอ้โห บอกได้เลยครับ cooldown ห้าวิฮะไอ้คำว่าโล่เด้งรัวๆนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมตายก่อนครับดีไม่ดีเกมนึงเนี่ยอาจจะเด้งแค่ เอ่อสองสามครั้งเท่านั้นนะนอกจากคุณจะฮิวเลือดชนิดที่แบบว่าดุเดือดนะครับนะ นะครับคุณแท้งคุณต้องแข็งต้องแข็งจริงๆครับถ้าจะใช้โดรนตัวนี้ครับคุณต้องใช้ตัวอัพเขาเรียกว่าอะไรนะคุณต้องใช้โมดูลที่มีประสิทธิภาพสูงฮะ นะครับเพื่อทำให้หุ่นนั้นคุณนั้นแข็งแรงครับแล้วก็ต้านทาน damage นะครับ และคำว่า damage ที่ได้รับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไม่ได้หมายความว่าเลือดคุณต้องลด หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เออ นะครับผมต้องอธิบายตรงนี้ด้วย นะครับ damage นั้นหมายถึงว่าสิ่งที่เราโดนครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับแต่เลือดลดนั้น ขึ้นอยู่กับปริมาณการยิงของศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ปริมาณการเจาะเกราะต่อต้านป้องกันด้วยอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นตอนที่เราโดนยิงเนี่ยเราอาจจะอัพเลือดขึ้นมาทันอะไรทันก็ ทำให้ทนถึกอยู่ได้นานครับนะโดนตัวนี้ถึงจะทำงานได้ได้อย่างดีนะซึ่งผมลองแล้วก็เรียกได้ว่าถูไถครับผมนะ นะครับ อ่า พูดกันมาสักเกือบ ยี่สิบ นาทีเลยก็เรียกได้ว่าคอแห้งกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการพูดเรื่องโดรนก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะนะครับเพื่อทุกคนจะได้ตัดสินใจในการอัปเกรดโดรนมาใช้ได้อย่าง สบายใจครับเพราะว่าของมันหายากนะทุกคนและโดรนแต่ละตัวนี่มันต้องซื้อมานะครับผมโดรนสีทองบางทีก็ไม่ได้ดีเหมือนโดรนสีม่วงนะครับนะโดรนสีม่วงโดรนสีม่วงก็ อาจจะมี แบบว่าต้องซื้อมาก็จริงอะไรก็จริงนะครับผมแต่มันอัปเกรดถูกกว่าบางอันก็ใช้งานได้ดีกว่าครอบคลุมกว่าก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดูให้ดีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับผมทำให้แล้วนะครับตามคำขอกันเลยทีเดียวสำหรับการอัปเกรดโดรนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ